จะอยากมีเพื่อนเยอะไปทำไมวุ่นวายคุณ take care คนทุกคนไม่ได้หรอกยิ่งมีเพื่อนเยอะคุณก็ยิ่งเหนื่อยเพราะคุณจะเลี่ยงเรื่องการที่คุณจะต้องเข้าสังคมไม่ได้ พบปะสังสรรค์ใช่ไหมมีเพื่อนหรือคุณก็จะเลี่ยงการถูกขอความช่วยเหลือไม่ได้ บางครั้งคุณก็จะลำบากใจยิ่งคุณมีคนรู้จักเยอะสนิทเยอะตัวคุณจะลำบาก ให้สมมติว่าคุณเป็นคนแบบ ฉันเป็นคนให้ใจคนทุกคนอย่างเงี้ย คนคุณก็เหนื่อย คุณก็ต้องคอย take care คนนั้นคนนี้ไม่จำเป็นเลย ไม่ได้มีความสำคัญเลยเพื่อนน้อยเพื่อนมากหรือไม่มีเพื่อนก็ได้ แต่มันไม่มีหรอกว่าใครอยู่แล้วมันไม่มีเพื่อนไม่มีเดี๋ยวมันก็มีผู้คนก็จะแบบบางเข้ามาออกไปออกไปเข้ามามันจะอย่างนี้ตราบใดที่เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ มนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็หาคนคบหาได้คบหาสมาคมมันไงมันก็หาได้มากน้อยมันต้องหาได้ไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะคนไม่มีเพื่อนมีมากน้อยมันต้องมี มันต้องมี เดี๋ยวมันก็ต้องเจอคนนั้นคนนี้พูดคุยกันถูกคอกันอ่ะก็คบหากันคบหาไปเอ๊ะคนนี้ไม่ใช่เหมือนที่เรารู้จักใหม่ๆเลยเนี่ยไม่ดีหรอกเราก็เริ่มเฟดตีตัวออกห่างไม่เราตีตัวออกห่างเขาเขาก็ตีตัวออกห่างเราเพราะบางทีธาตุไม่เสมอกันศีลไม่เสมอกันทิฏฐิไม่เสมอกันก็แยกย้าย แปลกตรงไหนไม่เห็นแคร์เลย เอาถ้าเรามีโฟกัสเรามีจุดหมายบางอย่างที่ต้องทำแล้วมันทำให้ถ้าการเดินทางไปสู่เป้าหมายเราจะต้องทิ้งใครไว้ข้างหลังบ้าง หมายถึงคนที่ไม่ได้สำคัญกับชีวิตเราอย่างเงี้ยมันก็จำเป็น อยู่กับเพื่อนเยอะๆแต่มึงถูกมองเป็นแกะดำอย่างเงี้ย แล้วมึงก็มาคิดว่าเฮ้อหรือว่าสิ่งที่กูทำมันไม่ถูกว่าทำไม เขามองกูว่าเป็นแกะดำวะ แค่กูแค่ไม่อยากแบบไปเข้าสังคมกูแค่ไม่อยากไป กับอีพวกนั้นน่ะที่มันไปบางทีกูก็ไม่อยากไป กูแค่อยากทำงานกูแค่อยากเก็บเงิน แค่นี้เหรอทำไมต้องมองกูเป็นแกะดำวะ กูแค่มีรสนิยมของกูแบบนี้คิดแบบนี้ทำไมมองกูเป็นแกะดำ ถ้าเราเป็นคนที่แคร์คำพูดคน มึงก็จะต้องฝืนตัวเองแล้วมึงก็จะต้องแบบเฮโลไปกับเขาแหละ แต่ถ้าสุดท้าย ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันในชีวิต เพราะแคร์คำว่าแกะดำ แกะดำก็ช่างสิกูจะเป็นแกะดำก็ได้มึงอยากเป็นแกะขาวมึงก็ไปอยู่ไป แกะขาวที่มันโดนหมาป่าแดกอะ อยากเป็นแกะขาวที่มันโดนหมาป่าแดกหรือไม่เอาค่ะกูขอเป็นแกะดำดีกว่า I don't care ไม่แคร์ถ้าจะทำอะไรอ่ะมันต้องเด็ดเดี่ยว แคร์เงินค่ะ <laughs> แคร์เงินแคร์งานค่ะแคร์เงินในกระเป๋า แคร์งานที่ต้องมีให้ทำแคร์ครอบครัวค่ะคนที่สำคัญกับชีวิตคนที่คิดว่ามีความสำคัญกับชีวิต แคร์ค่ะ แต่คนอื่นก็ช่างเขาไปสิ เขารักเราได้เขาก็เกลียดเราได้วันนี้เขาอาจจะชอบเราวันหน้าเขาอาจจะเกลียดเรา วันนี้เป็นมิตรพรุ่งนี้เป็นศัตรูก็ช่างแม่งไปสิ